เมโสโปเตเมีย แค่ชื่อก็ทำให้นึกถึงเมืองโบราณ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำ ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นต้นกำเนิดอารยธรรม เป็นแหล่งกำเนิดนวัตกรรมสำคัญท่านมากมายของมนุษยชาติ ซึ่งมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์โลก ทำไมต้องเมโสโปเตเมีย อะไรที่ทำให้ดินแดนแห่งนี้พิเศษ เพื่อหาคำตอบ เราต้องย้อนเวลากลับไปสำรวจภูมิประเทศอันเป็นเอกลักษณ์ ที่ทำให้อารยธรรมที่นี่เจริญรุ่งเรือง มาร่วมเดินทางไปยังเมโสโปเตเมียโบราณ ค้นพบว่าดินแดนเล็กในตะวันออกกลางแห่งนี้ กลายเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมมนุษย์ได้อย่างไร เมโสโปเตเมียแปลว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำไทกริสและยูเฟรตีสบริเวณนี้มักถูกเรียกว่าดินแดนพระจันทร์เสี้ยว อันอุดมสมบูรณ์ครอบคลุมพื้นที่ประเทศอิรัก ในปัจจุบันรวมถึงบางส่วนของซีเรียตุรกีและอิหร่าน แม่น้ำไทกริสและยูเฟรตีสคือเส้นเลือดใหญ่ของเมโสโปเตเมีย เป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้และทำการเกษตร น้ำท่วมประจำปีพัดพาตะกอนอันอุดมสมบูรณ์มาทับถม ทำให้ดินบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกความอุดมสมบูรณ์นี้ ดึงดูดมนุษย์ยุคแรกให้เข้ามาตั้งถิ่นฐาน เปลี่ยนจากการเร่ร่อนล่าสัตว์ หาของป่ามาเป็นการตั้งรกรากทำเกษตรกรรม ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ราว 10,000 ปีก่อนคริสตกาลเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ในเมโสโปเตเมียมนุษย์เริ่มเพาะปลูกพืชผล นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเกษตรพวกเขาปลูกข้าวสาลีข้าวบาเล่ถั่วเลนทิลเลี้ยงสัตว์อย่างแกะแพะและวัว การทำเกษตรทำให้มีอาหารอย่างยั่งยืนนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของประชากร และการตั้งถิ่นฐานถาวรผู้คนไม่ต้องเร่ร่อนหาอาหารอีกต่อไป พวกเขาสร้างบ้านเรือนหมู่บ้านและพัฒนาเป็นเมือง การเปลี่ยนแปลงจากการล่าสัตว์หาของป่ามาเป็นเกษตรกรรม เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทำให้มนุษย์สามารถควบคุมการผลิตอาหารได้ อาหารและทรัพยากรที่เหลือเฟือนำไปสู่การพัฒนาสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น เมื่อมีอาหารมากขึ้น ประชากรก็เพิ่มขึ้น หมู่บ้านขยายตัวเป็นชุมชนขนาดใหญ่พอถึง3,500 ปีก่อนคริสตกาลชุมชนเหล่านี้ก็กลายเป็นนครรัฐที่ทรงอำนาจ นครรัฐเหล่านี้เป็นศูนย์กลางการค้าศาสนาและวัฒนธรรม นครรัฐที่โดดเด่นได้แก่อูรอุรุกคิชและลากาช แต่ละนครรัฐมีผู้ปกครองรัฐบาลและเทพประจำนครของตนเอง พวกเขาแย่งชิงทรัพยากรและอำนาจ ซึ่งมักนำไปสู่ความขัดแย้ง ถึงจะมีความขัดแย้ง แต่นครเหล่านี้ก็เป็นศูนย์กลางของนวัตกรรม พวกเขาพัฒนาระบบการปกครองกฎหมาย และโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อนก้าวหน้าอย่างมาก ในด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และสถาปัตยกรรม แม่น้ำไทกรีสและยูเฟรตีสไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำ แต่ยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญชาวเมโสโปเตเมีย พัฒนาระบบชลประทานที่ซับซ้อน โดยการสร้างคลองส่งน้ำจากแม่น้ำไปยังไรนา ทำให้เพาะปลูกได้ในพื้นที่กว้างขวางขึ้น แม่น้ำยังเอื้อต่อค้าขายเรือบรรทุกสินค้าแล่นไปมาเชื่อมโยงนครรัฐต่างๆในเมโสโปเตเมียเข้าด้วยกัน และเชื่อมต่อกับดินแดนที่ห่างไกล การค้าขายนำความคิดและสินค้าไม่เอกชัยเข้ามาในเมโสโปเตเมีย การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนี้ยิ่งกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมแม่น้ำเป็นทั้งความโชคดีและความโชคร้าย ในขณะที่นำมาซึ่งชีวิตและความเจริญรุ่งเรืองก็ยังมีน้ำท่วมที่ไม่อาจคาดเดาได้ ซึ่งอาจทำลายพืชผลและบ้านเมือง การต่อสู้กับธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง นี้หล่อหลอมมุมมองของชาวเมโสโปเตเมีย สิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นในเมโสโปเตเมีย อาจเป็นระบบการเขียนราว3-300 ปีก่อน คริสตกาลชาวซูเมเรียน ได้พัฒนาอักษรคูนิฟอร์ม ซึ่งเป็นระบบการเขียนโดยใช้ลิ่มกดลงบนแผ่นดินเหนียว สิ่งประดิษฐ์นี้ ปฏิวัติการสื่อสารทำให้ผู้คนสามารถบันทึกความเชื่อ และประวัติศาสตร์ของตนเองได้ เอื้อต่อการค้าขาย การบริหาร และการเผยแพร่ความรู้อักษรคูนิฟอร์ม เป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ อย่างที่เรารู้จักตัวอย่างแรกของอักษรคูนิฟอร์ม ส่วนใหญ่ใช้สำหรับการบันทึกข้อมูล เช่นการค้าขายสินค้าคงคลัง และเอกสารราชการ แต่ต่อมาการเขียนก็พัฒนาไปครอบคลุมวรรณกรรมบทกวี และประมวลกฎหมาย วัฒนธรรมเมโสโปเตเมียมีความหลากหลายและรุ่มรวยความสามารถทางศิลปะเห็นได้จากสถาปัตยกรรมอันน่าประทับใจ ประติมากรรมที่ประณีต และตราประทับธงกระบอกที่งดงามซิกกูแรคัมบัน ซิกกูแรพีระมิดขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าประจำนครตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองของเมโสโปเตเมีย สิ่งก่อสร้างสูงตระหง่านเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นวิหารและศูนย์กลางทางศาสนาเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถทางสถาปัตยกรรมของพวกเขา ชาวเมโสโปเตเมียยังมีความก้าวหน้าทางกฎหมาย ประมวลกฎหมายฮัมมูราบี ที่สร้างขึ้นโดยกษัตริย์ฮัมมูราบีแห่งบาบิโลนราว450 ปีก่อนคริสตกาลเป็นประมวลกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดครอบ รวมหัวข้อต่างๆมากมาย ตั้งแต่การค้าขายสิทธิในทรัพย์สินกฎหมายครอบครัว ไปจนถึงกระบวนการยุติธรรมทางอาญา โครงสร้างทางการเมืองของเมโสโปเตเมียมีวิวัฒนาการตลอดเวลา ในรัฐยุคแรกแต่มักปกครองโดยกษัตริย์นักบวช ผู้ปกครองเหล่านี้มีอำนาจทั้งทางศาสนาและการเมือง เมื่อเมืองต่างๆมีอำนาจมากขึ้น กษัตริย์ก็กลายเป็นบุคคลสำคัญ พวกเขานำทัพสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่และขยายอาณาเขต ด้วยการพิชิตจักรวรรดิอาคาเดียนก่อตั้งโดยซากอนแห่งอาคาเด ราวในเทนซาบายปีก่อนคริสตกาลและเป็นจักรวรรดิเมโสโปเตเมียแรก ที่รวมนักรัฐหลายแห่งไว้ภายใต้ผู้ปกครองคนเดียว จักรวรรดิบาบิโลนที่มีกษัตริย์ฮัมมูราบีผู้โด่งดังก้าวขึ้นมา มีอำนาจราวสิ้นท้ายบายปีก่อนคริสตกาลสร้างจักรวรรดิอันกว้างใหญ่ และมรดกทางกฎหมายที่ยั่งยืน จักรวรรดิเหล่านี้ จักรวรรดินี้เผยแพร่นวัตกรรมของเมโสโปเตเมียไปทั่วตะวันออกใกล้ๆโอบรานผ่านการพิชิต และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมอิทธิพลของพวกเขา ปรากฏให้เห็นในศิลปะสถาปัตยกรรม และระบบกฎหมายของอารยธรรมใกล้เคียง แม้ว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียจะเสื่อมถอยลงในที่สุด มรดกของพวกเขายังคงหล่อหลอมโลกของเรา ในปัจจุบัน นวัตกรรมทางการเกษตร การเขียนกฎหมาย และการปกครองของพวกเขา วางรากฐานสำหรับการพัฒนาอารยธรรมตะวันตก ผลงานของพวกเขาด้านคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์ และการคำนวณเวลายังคงอยู่ มาจนถึงทุกวันนี้ ระบบการแบ่งเวลาเป็นชั่วโมงนาที และวินาทีที่เราใช้กันอยู่ ก็มาจากชาวเมโสโปเตเมียโบราณ การสังเกตดวงดาวของพวกเขา วางรากฐานสำหรับการพัฒนาดาราศาสตร์เมโสโปเตเมีย เตือนใจเราถึงพลังแห่งความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ จากจุดเริ่มต้นเล็กเต้นในดินแดนพระจันทร์เสียวอันอุดมสมบูรณ์ พวกเขาสร้างอารยธรรมที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ ขณะที่เรามองไปสู่อนาคต เราสามารถเรียนรู้จากความสำเร็จและความผิดพลาดของพวกเขา